เสียเดิมมาอีกแล้วพี่น้อง มาอัปเดตครับมาอัปเดตมื้อนี้ หลังจากปลูกไปครับ บ่เป็น2 อาทิตย์แต่บ่งั้น โอ้ย2 อาทิตย์ครับ ใบหนาครับใบหนา ขอบยอดเบิ่งครับก้าน จากต้นน้อยๆครับจากต้นน้อยๆ ใหญ่ดีครับ ปกติครับแต่ว่าหน่อแบบนี้ ก็สิเริ่มสิลองเบิ่งเนาะที่เพิ่นถามมาเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นจะบ่เพิ่นช้ำไว้แล้วนะครับเพิ่นบ่ขุดหน่อขึ้นนะครับเพิ่นบ่ขุดเงาขึ้น ปาดเลยจะได้บ่นะครับ แต่ว่า คันเอามาเลี้ยงแนวนี้อาจจะได้ครับแต่ว่า คันอยู่ในป่าหรือว่าอยู่ในป่ากล้วยเลยนะครับมันจะมีศัตรูเนาะ มันจะมีแมลงนะครับยามมื้อคืนนะครับเฮาปาดหัวไว้มันอาจจะ มาแทะตามันเสียหายนะครับ ก็บ่แนะนำนะครับแต่ว่าคันอยู่ในกระถางนะครับหรือว่าอยู่ในที่บริเวณที่ว่าอยู่ใกล้คนนะครับ เฮาสามารถอาจจะปาดได้ครับอาจจะได้ครับถ้าบ่มีแมลงมารบกวนเนาะยามคืนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะลองปาดเบิ่งเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ ดีกว่าปาดถิ่มนะครับเนาะเดี๋ยวจะลองปาดเบิ่งถ้าปาดได้ก็แสดงว่า มันน่าจะบ่กระทบนะครับมันน่าจะบ่กระทบ กับแม่มันนะครับเพราะว่าต้นนี้วัตถุประสงค์หลักก็คือปลูกลองเบิ่งปลูกไว้ถ้ากินนะครับ FC เพิ่นถามมาว่าต้นนี้น้อยมันจะปลูกได้มันจะได้เป็นหมากเป็นผลบ่นะครับเนี่ยจะลองปลูกให้เบิ่ง ต้นนี้ก็คือจะปลูกเอาหน่วยเลยครับต้นนี้ ในกระถาง50 เซนนะครับความกว้าง50 เซน นะครับ เดี๋ยวจะลอง อันปาดเบิ่งเลยเนาะ บ่รู้ว่ามันจะ โอ้อยู่เลิกแห้งครับ อยู่เลิกแห้ง คันอยู่เลิกแห้งอาจจะปาดทิ่มนะครับเนาะ อยู่เลิกอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองปาดเบิ่งเพื่อมันได้นะครับเนาะ เนี่ยปาดเบิ่งก่อน ได้อยู่ครับ ถึงอยู่ถึงแกนมันถึงอันนั้นมันอยู่ครับ ถึงตรง ลองปาดเบิ่งก่อนปาดซี่เบิ่งก่อน ปาดซี่เบิ่ง ทดสอบด้วยครับตัวนี้ทดลองด้วยครับจะฝ่าเฮ็ดนำด้วยครับ นี่งานทดลองนะครับ ดีก็อาจจะดีก็ เฮาตัดถิ่มไปซื้อเนาะอาจจะได้หน่อมันขึ้นมานำนะครับ อาจจะได้หน่อเล็กมันขึ้นมาเลี้ยง คุ้มไว้ครับ มาอัปเดตตัวนี้นำนะครับนี่ ตัวนี้ปลูกเง่านะครับปลูกจากเงา ก็ได้มา2 ต้นแต่ว่าก็สิตัดถิ่มต้นหนึ่งนะครับก็จะเฮ็ดร่องเบอร์คือต้นนั่นนะครับเนาะ เอาเลือกเอาต้นใหญ่ๆไว้ครับ ต้นใหญ่ไว้ จะลองเฮ็ดเบิ่งคือต้นนั้น ตัวนี้น่าจะได้ ปาดลงให้มันได้ต่ำที่สุดนะครับเนาะ มันได้ต่ำที่สุด ตัวนี้จะพาล่องพาเปียดไปเลยครับ ปัจจัยที่เฮ็ดให้มันได้หลายหรือได้น้อยนี่ก็อยู่ที่การผ่านำนะครับเนาะ สาธิตการผ่านะครับเนาะบางเทื่อเอาผ่าบ่ตรงนะครับ มันนอมันเอียงเนาะ ครับการผ่านี่ครับต้องผ่าตรงๆครับ ผ่าตรงๆแล้วก็ลงลึกนิดนึงนะครับเนี่ย ต้นหัวถ้าเป็นผ่าหัวต้องเอาลงลึกๆนะครับผ่าแบบ ให้มันตรงๆนะครับเนี่ยมันจะได้การแบ่งเซลล์ของมันมันจะ ได้ออกมาเหมือนนะครับตรงยอดมันเนี่ย จะได้มาเท่าๆกันนะครับ นี่ครับ นี่ ครับแบบนี้ครับตัวอย่างครับเนาะ การเอาผ่าตรงๆแบบนี้นะครับ มันจะติดมาเหมือนทุกชิ้นนะครับชิ้นนี้ก็ติดชิ้นนี้ก็ติดนะครับเพราะว่าตรงยอดนิดนึงนะครับ มันจะแตกออกมาเป็นหน่อใหม่นะครับเป็นต้นใหม่นะครับนี่ มาเบิ่งตัวที่เฮ็ดไว้เนาะอัปเดต ตัวที่เฮ็ดไว้นะครับ นี่ครับ กำลังขึ้นมาครับนี่เดี๋ยวนะ อันถ้ามันนอเล็กๆจังซี่ก็ต้องคุ้มฟางไว้แน่นะครับอันเพราะว่ามันอ่อนนะครับเนาะ แสงแดดของผมเอาไว้กลางแจ้งเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับสองนอสองหัวเล็กๆนะครับเนี่ย หัวเล็กๆ นี่ครับนี่โอ้กำลังแตกขึ้นมาครับเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ เอาไว้ในห่มก็ได้ครับตัวนี้ ค่าช่วงเล็กๆจังซี่เอาไว้ในห่มก็ได้ครับแต่ว่า อันเอาไว้กลางแจ้งเราก็ต้องเอามีแนวคุ้มไว้นะครับนี่ ฟางนะครับฟางคุ้มบางๆนะครับ คุ้มบางๆไว้ สำหรับตัวนี้ก็จะนับลองนับหนอเบิ่งหนอนะครับเนาะ มันจะได้จักหนอนะครับนี่ตัวนี้คันเอาผ่าตรงนะครับ ตัวนี้ผ่าบ่ตรงปานใดครับนี่เห็นบ่ครับผ่าบ่ตรง มันจะได้หนอหน่อยลงนะครับตัวนี้แต่ว่ามันจะเป็นหนอใหญ่นะครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ก็ประมาณ5แล้วครับนี่ ประมาณ5อยู่ตัวนี้แต่ตัวนี้ เลย10ครับตัวนี้เลย10ตัวนี้เลย10เดี๋ยวเด้ จะนับให้พี่น้องเบิ่ง1ตัวนี้นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ครับตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว14ครับตัวนี้ นี่ครับ หัวเล็กๆเองครับเนี่ยหัวเล็กๆถ้าเป็นผ่าตานะครับถ้าเป็นการผ่าตามันจะบ่ได้หลายปานนี้หรอกครับเนี่ยอย่างหลายก็ผ่าตานี่น้อยๆอาจจะเฮ็ดบ่ได้เลยครับ แต่ว่าเฮาผ่าแบบนี้ครับผ่าแบบ ผ่าซีกเนาะ มันจะได้หลายครับนี่แบบ เลียนแบบการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ นี่ครับมันจะได้หลาย หัวเล็กๆก็เฮ็ดได้นะครับเนาะนี่หัว เล็กกว่ากำปั้นนะครับนี่เล็กกว่ากำปั้น หัวที่เขาบ่เอาแล้วนะครับตัวนี้ เฮาก็ยังเอามาขยายได้ต่อนะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคครับเนี่ยเนาะ ก็มีคำถามอันตัวใดอีกเนาะ
น้ำ
หดน้ำนะครับ หดน้ำการ เบิ่งความชื้นครับคันมันมีความชื้นอยู่เฮาก็บ่หดนะครับนี่เฮา เอามือสัมผัสเบิ่งครับนี่ แต่ว่าดิน ดำๆแบบนี้นะครับ หดน้ำมือเว้นมือก็ได้ครับเนี่ยมันอุ้มดิน้ำมันอุ้มความชื้นดีครับมันเก็บความชื้นดี แต่ว่าดินส่วนผสมนะครับที่เหมาะสมเนาะที่เฮ็ด ดินที่เหมาะสมนะครับพี่น้อง เอา แกบผสมน้ำอีกครับแกบดิบนะครับผสมน้ำอีกไอ้ เครื่องต่อเครื่องนะครับอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งนะครับกำต่อกำนะครับนี่กำต่อกำเลยนะครับ ผสมคลุกเข้ากันนะครับ โป่งดีแห้งครับบาทที่นี่โป่งดีแห้งครับนี่จะได้แบบนี้เลยครับพูดนะ เหมาะในการปลูกกล้วยเลยครับนี่ปลูกกล้วยในกระถางเนาะนี่ นะครับ ดินโป่งดีแห้งครับแล้วรากพืชเดินดีนะครับนี่ ดินแบบนี้ครับปลูกไม้ในกระถางจะโตดีนะครับ อัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับซื้อมานะครับจากร้านมามันเป็นเนี่ยครับ ตัวนี้มันจะเป็นแกบเผานะครับแกบเผา แล้วก็ผสมขุยมะพร้าวมานิดนึงนะครับเพิ่นผสมขุยมะพร้าวมาแล้วก็ มีมูลสัตว์นะครับเนาะ แล้วก็มีดินเล็กน้อยนะครับ เอาก็เอามาผสมแกบดิบนะครับแกบดิบนะครับอัตราส่วน1 ต่อ 1เลยนะครับ จะได้ พูดนะครับ โป่งดีครับเนี่ยโป่งดี เหมาะในการปลูกไม้กระถางนะครับ ปลูกไม้กระถางให้มัน ใหญ่มันต้องใส่แบบนี้ครับดินโป่งๆนะครับเนี่ย ดินเฮาบ่ต้องเน้นปานใดนะครับดินอาจจะใส่แค่ ส่วนเดียวนะครับนอกนั้นจะเป็นวัสดุนะครับ พวกฟางนะครับพวกแกบจะดีครับถ้าปลูกไม้กระถางนะครับ เพราะว่าถ้ามันยุบนะครับถ้ามัน ยุบมันย่อยสลายเราก็สามารถเติมได้เรื่อยๆครับเนี่ย ครับเติมได้เรื่อยๆมันจะไม่เฮาจะบ่ชะงักครับจะโตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าใส่แบบถ้าดินแน่นเกินไปนะครับไม้จะบ่ใหญ่นะครับไม้กระถางเนาะ แบบนี้จะดีครับเนี่ยผสมแกบดิบด้วยนะครับ แกบดิบอัตราส่วน1 ต่อ 1ครับ โอเคมีสอนเนาะผู้ใดอยาก มีคำถามนะครับฝากไว้ใต้คลิปนะครับเกษตรเอิบสิไปตอบได้หมดนะครับ สิไปตอบนำตอบนะครับคันบ่ตอบข้างในก็สิออกมาตอบข้างนอกนะครับเนาะ กดติดตามไว้ครับมีงานวิจัยหลายอย่างนะครับเนาะที่บ่ทันเปิดเผยออกมานะครับเกษตรเอิบ ซุ่มเฮ็ดอยู่นะครับซุ่มเฮ็ดอยู่นะครับ มันญี่ปุ่นก็มีนะครับญี่ปุ่นนะครับของแท้เลยครับสั่งหัวมันมานะครับเนาะ สั่งหัวมันมาสิมาลองปลูกบางบ้านเฮานะครับ มันสิเสียบคือปลูกอยู่ประเทศญี่ปุ่นบ่นะครับเนาะ ญี่ปุ่นของแท้เลยครับสั่งเข้ามาแล้วก็ มีงานหลายโตนะครับกดติดตามไว้นะครับเนาะสำหรับเกษตร อยากรู้เรื่องใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเกษตรเอิบจัดให้นะครับเนาะรูปแบบแตกฉานเลยนะครับเกษตรเอิบจะทดลองเองนะครับ ทดลองเองเฮ็ดได้นะครับบอกพี่บอกน้อง ให้มาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ สู่ไปนำกันพี่น้อง โอเคมีไงสอน